ก็อีกคนที่เป็นอย่างนั้น <S <S ฉันต้องเจอเรื่องราวมากมาอจอไอ้อไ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 กไดไอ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 กอไสไอไดไอไอนนไองฮะได้อไอไอไะไมีอไอไีไอ,อ,อไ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 ไอ้ไอ,อ้แบอไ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 อออไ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 ออไออไไปไอไอไอไไปไอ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 ไ เสร็จไปตัดให้มือไปงเฮียนตีตัดผมแล้วเลยสักคู่นะถามหาเจ้าอยู่ได้คอฟฟี่ไปไซส์สักคู่อ่ะเยนเอ้ยมือนาะคอฟฟีไปตงเฮียนบ่ออ่าบ่อยากไปบออยากไปเลยเหตุไดบ่อยากไปนะเป็นคนหูบ่บ่อยากไปน่ะโอ้ยันจะยันหายบ่ ไปแหละเป็นอะไรไปแหละมันอยากมาบอลลี่น่ได้ม,มันอยากหาแม,ม่โอ้ยเาแม่ดีโอมม้มามาเสื้อผก่อนพ่อพี่พอผดองมาอยู่ลูกผดองมาอยู่คำแพ,ง,พงบอลลีมาหมือม่อแล้วผดองบอลลีมาหมื่นแล้วโอ้แพงเศเมื่าแล้วลูกเอาห,อห้องห้องเพลงไงเสื้อผ้าฟังไงปปาอาเต้นไหนเสื้อผ้ามึงเนี่ยเต้นไหนเสื้อผ้ามึงเน จ้าอจ้าจริงจ้าอจ้าจริงจ้าโอ้เก่งอีรีฝุ่นฝุ่นเห็ดเอียงน่ะนะมือนะคอฟีแบบเดินเด้อมือเด้อไปเลยพี่น้องเอ้ยอันเฮีองนะฮะก็ขึ้นมาแต่ตลาดพี่น้องก็เลยมาแวะหลืนน้ำเอื่อยจะเอจะซื <laughs> like ้อ <único> ย <Liberty Overwatch> ังลูกจะซื้อยังให้ชาวเพื่อนกินน้ำเต้ามีนี่เด้อ ได้ย oh. ูลูกใคือนกินน้ำได้ยูอ๋อจะพี่ได้ลายแนวือลูกละบากลาพี่ได้โบเมนนโบเนลูกยูห้องพอนลใคอยากมีใคอยากเอามาอ่าเกามีอยากเอามาอ่านกินเอาเพื่นได้ลนยแนนะได้มายังมืหนี่ ไม่เลยคือได้น้อยแหละเมือนถ้าได้มากเก่าออคือได้น้อยแทนมือนจะมีกินข้าวเยอะเมื่อคืนนี่ตื่นตอนสายได้กินขอาวเยอะพ่อขึ้นว่าชีได้ไปสายตื่นตอนเช้าจะโทรหาข่อยยังมู่สาวนี่ฮัลโหลฮัลแมลพี่ก็พี่ตาคนนี้สายได้ยังไม่ใช้าเมื่อเมืองแน่ยังเมื่อก็เส้มี่ที่น้องเอ้ย วันนี้ยางเมื่อพี่น้องแล้วมือเสาร์หลุดจักลงมาพี่น้องเลยแล้วนี่แหละคนเฮาพี่น้องเอ้ย ເຮົາຮູ້ຈັກເພິ່ງໂຕເອງຊິໄປອາໄສຄົນອື່າຍກບດດອນາດາທີບມີຄົອື່ນລກມີໃທຈະມເບິ່ຮົາดูแลຮາດກນາຕຮົດວ່າຊດີ່ອງດເດາເືກແຄຍົກໂຫ້ັນາະົຮົານະຈັຕອງອາໄຜອື່ เฮาก็ต้องอาศัยตัวเขาเองยืนด้วยตัวเฮาเองยืนด้วยลำแขงเขาเองให้ได้เนาะสิด้ามาแน่นันนะนี่นะเรื่องโมโซนดอกพี่น้องมันก็เป็นแค่ขีปาาคนเท่านั้นแหละแต่ความจริงเขากับหูเขาดีเขาเป็นอะไรเขากับหูเขาดีพี่น้องเ้ยหมวจํำเป็นต้องมาหนังอธิบายให้คนอื่นฟังเนาะ บอกว่าเอียงกระตาเนาะในโลกนี่บอกว่าสิเป็นคนเป็นยางกระยาเนาะก็ต้องหูจักพึ่งตัวเองดูแลตัวเองหักตัวเองให้รายที่สุดต้นพึ่งต้นพี่น้องเอ้ยยางเมื่อกไบได้ไกล้แลพี่น้องกับประมาณเพื่อนกัอยู่ทางห้างตลาดพี่น้องเอ้ยเกี่ยวมาทางห้างก็ะหอด เพื่อ,อนพี่ซาวกินนี่กับใครกับตลาดพี่น้องเลยถึงมื้อนี่สิยางกะมีความสุขพี่นอ้องย่างหน่อยเข้ากับได้เพึงตัวเองเข้าบ่ได้เพึงไทยคนเท้าบวชสิไพ่ก็ะยาพี่น้องต้องหัวจ้าเอาตัวรอดแต่กับบยุงเรื่องของคนอื่นเนาะ จร่งที่เขาเห็ุเขาทำเนอะบุมคพายหูด,ดีนอกจากโตเขาเองพี่เนาะเลยหอดเพื่นอ,อ,อนเลยพี่นาะเมื่อเฮือนนี่กาซักเครื่องให้ลูกหลูกอีกพี่น้องเอ้ยอยากไล่แต่ละมือบริภาษ์บ่มีเวลาไปคิดแนวอื่นแนวนั้นแนวน,น,นี้พี่น้อง ยังนมมีเวลาจะคิดเรื่องอื่นหรอกมู้มเหตุงานก็ต้องพึ่งตัวเองให้ตู้มโมหน้คก็มาพีิกคำสบายดีพี่น้องแน่สบายดีพี่น้องเห็นยังแม่ มาชี pues s, <S <S ้วซักเครื่องอีกมือหนึ่งบ่แผบเมืดเราไปจักลื่นซื้อแผบซ้ำชี้ซักเครื่องก่อนเครื่องก็ร่ายร้ายร้อยร้อยค่ะบ่เดกยังกินผัด

หอเอยเห้อพี่น้องหรืจบมาแด้ดูนี้หรอไงหอมมากค่ะคเณแม่น้ำเงอนแลวกันี้คืออนี่คือนี่ป้ายไลายก็จะเป็นคือเวียดนะเจ้าขอยนะเข้าเนอคือเวียดนะเจ้านอกอ่ะเอากระดูกเวียดเขาว่ะอข่อยคือเบียดเรยเ้ว่ะเาว่าไพ่ข่อยคือลาวได้เหรอคือลาวเจ้ะคือเนอะคือลาวเนอะน้งเงื้อคือเบียดน้ำเงือเบียด ข่อยเนี่ยคือคนเล่าเน่ยไรเป็นมาคือคนเล่าจังคืออแหงเล่าค่ะว่าเขาว่าไปมือนี่ไปคือนนั้นอันนะถ้รเขาเออจะเป็นคือเบียดคือจีนเนาะคือเบียดค่ะอ้คืถั่วาโอ้ยคือลีนวจันถึงบิคือนะคือลาวัเดเดียวมึงหนากกับลาวสุฟัยป้าคือเบียดคือจีวเนียมัน เขาคือโอ้ยเขากระหูว่าเขาเป็นน่นุ่สอดเธแล้วงามแบบเหียวิวจีนน่ะ้าจะเป็นไปทางเหียทั้งจีนเขาเนาะงามใช่เหรอฉ่แบบคือเนาะดีเขาต้องมาต้อนไม่เ่าเนาะเจ็บของม่เ็นเห่านเก็บทองที่ดุทส่ขาใแต่ละมือเก็บรสายเขาจะวิ่งทีเขไหน Tell me, do you want to tell me that? Tell me, tin chicken jack, hay gì jack. How young would I, but you tell my dear lam sài, panam, they now yak, no yak, and me they sài, my new one, baby, sài, bang, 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 ถามแต่เรื่องพ่อก hmm? nah, ับแม่พบกันตะกี้จิถามเขาบอกว่าถามนะพ่อกับแม่เจ้าเนี่ยไปพอกันแล้ได้จึงมาได้เจ้าธรรมะกับแม่ธรรมดากัถามเขาแล้วลราก็ไก่ไปพอกันแล้วก็ไปถามถามเขาเนี่แหละเขากงไปเจ้าเนี่ยสอบเขายกเลี้ยพ่อแม่ละพอกันหนึงใช้เลาก็ต้องหูให้มันกับท่านเกิดอะไรโอ้ยหาวะ เขาก็ไใจแม่ต <diction> ๋อบู้่เขาก็อยากพูดเลยเรบตามประเทอนะเขาออีพอเราไปเล่นอยู่อีกอนเหรอเออบอกเขาอันม่ให้าน้ำมาอันมาเวียนมาทำอิตเลยได้นาะเหรออันมากคนมูแล้วแบบใช้มากกว่าเจ้า มาทำาีเลยมาทำีพ่อเมยจะรั้วรวยก็งูลรวอ่ะต่พ่อเมยจะรวยก็งูให้อยวะาอยู่รวยขักรวยแนี่บันี้ยันถูกเลยพี่นองเอ้ยูอแค่ทำทคลิปอันคลิปถูกคลิปอันรวยอย่างนี้พี่น้องเลยเผาแล้ว็ยันจะได้ เถ่าแล้วพี่น้องพ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่ก็ถาแล้วพี่น้องเ้ยีงซีแล้วี่ยังกับได้พี่น้องนะคิ้ลูกเนี่แล้วูเรียงเนี่ยแล้วถ่าแล้วพี่น้องเนาะเพ่อเรียกเขาเาก็ต้องเรียงผลพื้นพี่น้องเ้ยสวดอนงอ้วนนี่ได้ยันชายันงดงามประจาปีได้อ้วน สายงาสายานนกงามอะไรเายดีระจำปีคุณเจ๊ยังเออเห็นใครคะหน่อยจีฮายเนาให้นาะจีฮายเนาะเจ็บเนี่ยลูกเจ็บดูโคกที่สุดนะบอก่าเด็นปิดทานมาแมวให้เยนะไหมอ๋อชิมขนมนาเสดสัเนไดได้ไหมขนมทเอามาชิมนาเสดสั่นได ก็ว่าจัก็ไเพีีโอ้ยบ่บ่บ่เกินวันผุดนะฮะดกับลูกมาาว่า่ากมวาด่าง้มันกับโลมาแหละเ็ยังลูกเอานี่ว่าเอาเนีว่าอเด่นเด่กองใส่นะไหมบน่ะื่อไรน่ะสื่อไร กันไปตัดท้อง,องม่พี่น้องเลยเอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิเดคอเจ้าเพียงแค่นี้นะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งกันสุขุมสุขมนเดอ้อพอกันม่คลิปหนาเด้อพี่น้องขอบใจลหลายๆสำหรับกำลังใจเนาะขอบใจลหลายๆเดอ้อฝากสบายดี